โพสต์ล่าสุด อ๋อม อรรคพันธ์ หลังหายไปนาน เรียกได้ว่าทำเอาชาวเน็ตและเหล่าบรรดาแฟนคลับต่างเข้ามาแสดงความห่วงใย และส่งกำลังใจกันอย่างล้นหลามให้กับพระเอกหนุ่มคนดัง อ๋อม อรรคพันธ์ ที่มีข่าวออกมาว่าป่วยเข้าโรงพยาบาลนานเป็นเดือนค่ะ เรียกได้ว่าหายหน้าหายตาจากวงการบันเทิงไปพักใหญ่สำหรับพระเอกวิกหมอชิตอย่าง อ๋อม อรรคพันธ์ หลังพบว่านอนแอดมิดอยู่ที่โรงพยาบาลป่วยเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ ที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงตัวนักแสดงในละครเรื่อง รอยรักรอยบาปของดาราวิดีโอมาเป็นฟลุ๊คเกริกพล มัสยาวานิชนั่นเองค่ะ ล่าสุดพระเอกหนุ่มอ๋อม อรรคพันธ์ได้เคลื่อนไหวผ่านทางอินสตาแกรมครั้งแรก หลังหายไปนาน สอง เดือน โดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพทักทายแฟนๆ ต้อนรับคริสต์มาส โดยระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า Merry Christmas ค่ะ หลังจากโพสต์นี้ถูกแชร์ออกไปก็มีเพื่อนๆดาราคนบันเทิงเข้ามาคอมเมนต์ แห่ส่งกำลังใจและอวยพรให้พระเอกหนุ่มกันอย่างล้นหลามกันเลยทีเดียวค่ะ